สวัสดีครับปอแก้วสวัสดีค่ะลูกนี่นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ <laughs> ปากแดงอีกเลยวันนี้เราจะมา ดูบ้านพร้อมที่ดินนะครับ โซน บ้านนิคมตำบลไร่น้อย นะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับมาแล้วนะครับนะครับ ด่วนนะครับ บ้านเลขที่ห้าห้าห้าอ่าห้าห้าหกนะครับ ไม่ใช่บ้านไม่ใช่เสียงอีสานนะครับห้าห้าห้า บ้านหนองใสตำบลหนองนาครับ เนี่ยครับ บ้านพร้อมที่ดินนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่กับอีก ประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่กับอีกหนึ่งงานนะครับ นะครับ ดูพื้นที่รอบบ้านครับ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ พร้อมสิ่งปลูกสร้างครับ นี่ครับรั้วรอบขอบชิดครับ พื้นที่ เหลือเฟือครับ พื้นที่มีให้ สร้างบ้านได้อีกประมาณสี่หลังนะครับนะครับ ถ้ามีเงินนะครับ ถ้ามีเงิน นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นต้องหาเงินมาซื้อ ซื้อหลังนี้ก่อน ให้ได้ก่อนนะครับเนี่ยครับทางเข้าออกครับ ทางเข้าออก นี่ครับ ถนนหนทาง นะครับทางสาธารณะนะครับ นี่เลย
แก้วเลี้ยงหมาได้สบายเลย
แก้วชอบไหมมีที่วิ่งเล่นเลี้ยงหมาได้นะ
ดีใจ
<laughs> ราคาราคานะครับ ราคาเปิดไว้ที่ สองล้านเก้าแสนบาทครับ กดจุดมองได้เฮ้ย